สืบเนื่องจากกรณีที่มีผู้เสียหายจำนวนมากถูกหลอกให้ร่วมลงทุนในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรของบริษัทปุ๋ยแห่งหนึ่ง ความเสียหายกว่า สิบห้า ล้านบาท และมีผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน กองกำกับการสองกองบังคับการปคบ จนมีการออกหมายจับนางสาวนาฏศิลป์เรืองแสน ประธานบริษัทแบ็กอัพประเทศไทยจำกัด และได้ถูกจับกุมตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสองกองบังคับการปคบ ได้เข้าจับกุมตัวนายอธิพัฒน์ วิชัยผิน อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ตำแหน่งรองประธานบริษัทแบ็กอัพประเทศไทยจำกัด ได้ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีตามหมายจับของศาลอาญา ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน โดยผู้ต้องหารายดังกล่าวนอกจากจะมีตำแหน่งเป็นรองประธานบริษัท ยังรับหน้าที่เป็นวิทยากรบรรยายเชิญชวนให้สมัครสมาชิก โดยมีการเสนอผลประโยชน์จูงใจต่างๆ และต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่านายฉัตรพลประจักษ์ภักดี ซึ่งทำหน้าที่ผู้บริหารฝ่ายการตลาด ซึ่งเป็นผู้ต้องหาอีกรายในเครือข่ายเดียวกัน ตามหมายจับของศาลอาญา ทำหน้าที่เป็นวิทยากรประจำบริษัท โดยจับกุมได้ที่หน้าอาคารกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เจ้าหน้าที่จึงนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย โดยสำหรับแก๊งปุ๋ยทิพย์ ผู้ต้องหาได้ก่อเหตุทั่วประเทศ โดยวิธีการจัดสัมมนาจัดมวยรวมกว่า ยี่สิบห้า ครั้ง นอกจากนี้ยังมีการโฆษณา ข่าวออนไลน์ ทีวีออนไลน์ และ ยูทูบ ซึ่งหัวหน้าแก๊งก็คือนางสาวนาฏศิลป์ที่ถูกจับกุมตัวได้ก่อนหน้านี้ เคยถูกตำรวจกองปราบจับกุมในคดีฉ้อโกง และความผิดพรบเช็คมาแล้วสองครั้ง ก่อนจะได้รับการปล่อยตัวพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี หกห้า และได้มาตั้งบริษัทปุ๋ยทิพย์ลวงโลก หลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนทั่วประเทศ จนมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีในครั้งนี้
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม live ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ